สวัสดีค่ะ ศูนย์ฝึกอบรม SynergysoftEducation Center วันนี้นิชาวีจะพาทุกท่านไปพบกับที่สามารถสอบ ACP ได้ถึง 1,000 คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนสูงสุดในการสอบนะคะ ทุกท่านอยากจะทราบไหมคะว่ามีเคล็ดลับหรือมีเทคนิคในการเตรียมตัวสอบยังไง วันนี้นิชาวีจะพาทุกท่านไปฟังเคล็ดลับกันค่ะ มาเลยค่ะ
นะครับผมก็อ่านตามวัตถุประสงค์ของ Certiport นะครับที่มีมาให้หัวข้อที่มีมา ก็ฝึกตามตัวนั้นครับตามหัวข้อ
ครับผม ก็ปกติก็ทำงาน ทางด้านนี้อยู่แล้วอะครับทำมาประมาณ เกือบ2 ปีแล้วครับ กับโปรแกรมข้างใน Revit นะครับก็เลยคุ้นเคยกับเครื่องมือในการทำข้อสอบต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ปกติแล้วอะค่ะทำงานนี่ใช้อยู่แล้วค่ะแล้วก็ คุ้นชินกับมันนะคะแล้วก็ลองทำลองใช้เครื่องมือให้มันชินนะคะแล้วก็มาลองทำข้อสอบที่แบบว่า เกี่ยวกับเครื่องมืออะไรเงี้ยค่ะ
เข้าใจโจทย์อะครับต้องอ่านโจทย์แล้วก็ ตีโจทย์ให้ออกแล้วก็ ปกติก็ทำ Revit อยู่แล้วมันก็เลยใช้เครื่องมือคล่องหน่อย เข้าใจในเครื่องมือประมาณนั้นนะ
มีครับ
มี
ก็อย่างของผมก็ คือเปิดดูก่อนว่า ดูข้อไหนที่ว่าเราจะทำก่อนก่อนหลังก็คือเปิดดูก่อนทุกข้อก่อนครับ แล้วก็ค่อย ทำ แล้วก็จดคำตอบยังไม่ได้ตอบนะครับก็จดก่อนแล้วก็ดู guideline ของเขาว่า เขาให้ guideline มายังไงของ คำถามนะครับก็ตอบให้มันครบตามที่ guideline มีให้ ครับ
ครับผม ก็ทำตามขั้นตอนในข้อสอบอะครับแล้วก็ ลองผิดแล้วก็ลองถูกในการหาคำตอบต่าง
ตรงประเด็นของ Certiport ที่มีมาให้ในเว็บนะครับ
ๆอืม ใช่ครับ
ตามหัวข้อของ
ตามเลย
ศึกษา guideline ตาม
ใช
guideline เขาก็จะถามตามหมวดของที่นั่นแต่ละข้อมาให้อยู่แล้วครับ
่ ใช่ใช่
ก่อนหน้าผมมาสอบงานเต็ก คือหาในเว็บอะครับ แล้วก็สอบไปแล้วแล้วทีเนี้ยก็มาสอบโครงสร้างก็นั่นแหละครับก็พ่วงมาจากครั้งก่อน ครับผม
มีเพื่อนที่ไป สอบก่อนหน้านั้นแล้วเขาก็บอกว่าโอเคมีการบริการที่ดีนะครับ ก็ ไปครูผู้คุมสอบก็อัธยาศัยดีครับก็คือเป็นกันเองแล้วก็ การรับมือของโควิดก็มีแบบ ครบนะครับมีทั้งเจลมีอะไรพวกนี้ครบหมด
อืม
ก็อยากจะแนะนำค่ะข้อสอบไม่ได้ยากถ้าเราจับจุดเป็นหรือว่าใช้จนคล่องอะค่ะถ้าใช้เป็นปกติอยู่แล้วทำได้แน่นอนค่ะ
เชิญไป
ครับผม
สอบทดสอบดูครับความสามารถทางด้าน Revit ลองดูครับที่บริษัท Synergysoft ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเคล็ดลับเทคนิควิธีในการเตรียมตัวสอบเพื่อให้ได้ 1,000 คะแนนเต็ม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เคล็ดลับที่นำมาเสนอวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากท่านใดมีความต้องการที่จะเข้ามาทดสอบวัดความรู้ความสามารถกับทางศูนย์ฝึกอบรม Synergysoft Education Center ก็สามารถติดต่อมาได้ทางช่องทางนี้เลยค่ะ เพราะเราเป็นศูนย์ฝึกอบรมที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก Autodesk อย่างเป็นทางการในประเทศไทย เรายินดีให้บริการนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย